หลังประกาศใหม่จากกระทรวงสาธารณสุขให้ช่อดอกกัญชาเป็นสมุนไพรควบคุม ผู้ประกอบการต้องมีใบอนุญาตจึงจะสามารถวิจัยผลิตหรือจำหน่ายได้ พร้อมกำหนดเงื่อนไขเข้มงวดหลายข้อ เช่นห้ามโฆษณา ขายออนไลน์ และต้องมาจากแหล่งปลูกที่ได้มาตรฐาน GACP ที่จังหวัดนนทบุรีวิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์ ฟาร์มกัญชารายใหญ่ในจังหวัดปรับตัวทันที โดยเลิกแปรรูปกัญชาและหันมาใช้สมุนไพรแทน เช่นมะขามแขก ฟ้าทลายโจร ขมิ้นชัน และยาหม่องสมุนไพรต่างๆ ซึ่งกระบวนการผลิตและขออนุญาตง่ายกว่า และยังได้รับความนิยมจากทั้งในและต่างประเทศ นายธวัช จรุงพิระวงศ์เจ้าของฟาร์มเผยว่าไม่ได้รับผลกระทบจากกฎใหม่ กับเห็นด้วยกับการควบคุมกัญชาให้อยู่ในกรอบการแพทย์อย่างจริงจัง ชี้ว่ากฎหมายใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้จะคล้ายของเดิมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เข้มงวดและเป็นระบบมากขึ้น เช่นต้องมีใบสั่งแพทย์แผนไทย และห้ามขายให้เด็กหญิงตั้งครรภ์เขายังฝากถึงรัฐบาลให้ผ่อนผันเวลาให้ร้านที่ยังไม่มีใบอนุญาตได้ปรับตัว ไม่ใช่จับทันที เพราะหลายรายเพิ่งลงทุนหวังให้ทุกฝ่ายร่วมกันสร้างภาพลักษณ์ใหม่ ไม่ให้ไทยถูกมองว่าเป็นตลาดกัญชาเสรีของโลก
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอท ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ แอท บี เฮิร์บ เก้าเก้า